สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ เก้า มีนาคมนะคะ คุณได้คิงถือดาบ เขาได้ราชินีถือคทานะคะ วันนี้ไพ่ดีทั้งคู่นะคะ สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ในชีวิตได้ดีขึ้น เรื่องการงานนะคะ เรื่องการเงินประสบความสำเร็จ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ถ้าเคยมีปัญหาอะไรกันนะคะ ก็จะสามารถตกลงกันได้ ร่วมกันแก้ไขปัญหาได้ แล้วก็แฟนเนี่ยมี passion มากขึ้นด้วยนะคะ อาจจะตกลงเรื่องของปัญหาหัวใจได้ แล้วก็อาจจะวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ มีไพ่ reconciliation แล้วก็ the situation will improve ใครที่มีปัญหาความรักแยกกันไปแล้ว มีโอกาสจะได้ return นะคะ แล้วก็สถานการณ์ความสัมพันธ์ก็จะดีขึ้นด้วย คนโสดสนิทวันนี้มีโอกาสจะได้กลับมานะคะ ให้โอกาสคนเก่าๆที่เคยคบหากันมาก่อน แล้วก็เลิกรากันไป มาคราวนี้นะคะ พลังงานความสัมพันธ์ดีขึ้น ถ้าใครมีคำถามว่าควรจะกลับไปคบกับคนเก่าไหม จักรวาลให้คำตอบแล้วนะคะว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์จะดีขึ้น ให้โอกาสได้ค่ะ